ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานจานเจเฮทุกวัน วันนี้จะมาวิเคราะห์เกม premierleague ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก คู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่สองครับ ระหว่างทางด้านเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอศึกหนักอย่างหงแดงลิเวอร์พูลแข่งขันกันวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสองตรง สิบเอ็ด ตัวจริงของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวจะยังคงไม่มีชื่อของอเล็กซานเดอร์อิซักครับที่ยังคงมีปัญหาเรื่องการย้ายทีมแต่ผู้เล่นคนอื่นๆยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาคาดว่าจะมาในแผน สี่ สาม สาม เช่นเคย ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านนิกโป๊ปมือหนึ่งของทีมครับ กองหลังประกอบไปด้วยแบ็กซ้ายอย่างวิเลนติโนวิลาเมนโตครับ คู่เซนเตอร์ครับเป็นสองตัวเก๋าอย่างแดนเบิร์นกับฟาเบียนแชร์และแบ็กซ้ายครับคิเลนทิปเปียลงประจำตำแหน่ง ด้านสามกองกลางครับจะมีทางด้านโจลิงตันซานโดโตนาลีและอีกคนเป็นบูโน่กิมาไลครับตัวปั้นเกมของทีม สามประสานแนวรุกครับจี๊ดจ๊าดทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งซ้ายอย่างฮาวิบานฝั่งขวาเป็นตัวใหม่อย่างแอนโทนีอีลันกาและคนสุดท้ายเป็นอารอนกอร์ดอน การขาดหายไปของอีซักจะส่งผลต่อนิวคาสเซิลมากน้อยเพียงใดครับต้องมาดูแผนของเอ็ดดี้ฮาวครับ ไปเรามาดูฝั่งผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับตัวผู้เล่นหลักๆยังอยู่กันครบครับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นในเกมนี้คาดว่าจะใช้ชุดที่เปิดบ้านถล่มบอร์นมัธครับจะยังคงมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเคย ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์แบ็กซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคส แบ็กขวาเป็นเจเรมี่ฟิมปงส่วนคู่เซนเตอร์น่าจะยังคงใช้เวอร์จิลฟันไดครับจับคู่กับทางด้านโคนาเต้เช่นเคย กองกลางนัดนี้ผมคิดว่ากาเฟนแบร์ครับน่าจะลงมาแทนที่ของโดมินิกซอบอสไลส่วนอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ยังคงเล่นต่อเนื่อง แนวรุกฝั่งซ้ายครับเป็นโพลีกักโปฝั่งขวาเป็นบังโมโมฮัมเหม็ดซาร่าและตรงกลางครับเป็นฟอเรียนเวสที่ยังคงต้องปรับตัวกับเพื่อนๆครับ ส่วนกองหน้าตัวเป้านั้นเป็นดาวยิงคนใหม่อย่างเอกิติเก้ครับที่ซัดไปแล้วหนึ่งประตูในนัดเปิดสนาม ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับ นิวคาสเซิลไม่สามารถชนะใครได้เลยครับในตลอดเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเสมอไปสามนัดครับและแพ้ไปอีกสองนัดเริ่มจากเกมอุ่นเครื่องกับเคลิกออสตาร์ครับแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง จากนั้นอุ่นเครื่องกับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง พบกับทีมจากลีกสเปนอย่างเอสปายอนครับก็เสมอไปอีก สองสอง ส่วนเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายครับแพ้ให้กับแอตมาดริดไปศูนย์ประตูต่อสอง และนัดแรกของ premierleague ครับบุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่าไปแบบไร้สกอร์ครับ ศูนย์ศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนครับห้าเกมหลังสุดชนะไปสี่นัดและแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น เริ่มที่อุ่นเครื่องกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง จากนั้นอุ่นเครื่องกับแอตแลนติกบิลเบาครับไปสองนัดติดครับพวกเขาชนะไปได้ทั้งสองนัดเลยครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งและสามประตูต่อสอง กลับมาเล่นบอลถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ครับแพ้ให้กับพาเลซในช่วงดวลจุดโทษไป สามสอง ชวดแชมป์ไปในที่สุด และนัดเปิดสนาม premierleague นัดแรกครับเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธไปสี่ประตูต่อสอง เปิดสถิติเจอกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางด้านนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้หนึ่งนัดส่วนลิเวอร์พูลชนะไปได้ถึงสามนัดครับและเสมอกันไปอีกหนึ่งนัดทีมเยือนคมกว่าเล็กน้อยครับ ฟอร์มนัดแรกที่ผ่านมานิวคาสเซิลพลาดโอกาสเก็บชัยชนะอย่างน่าเสียดายครับพวกเขามีตัวผู้เล่นที่มากกว่าแอสตันวิลล่าเกือบครึ่งชั่วโมงแต่ก็เปลี่ยนเป็นสามคะแนนไม่ได้เกมนี้จึงเป็นเกมสำคัญในบ้านครับต้องชนะเท่านั้นส่วนลิเวอร์พูลครับพวกเขาเกือบแย่ครับโดนบอร์นมัธตามตีเสมอแต่พวกเขาก็นิ่งพอครับเร่งปิดเกมไปได้เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จ ทีเด็ดจานเจเฮทุกวันคิดว่าคู่นี้เจอกันทีไรเดือดตลอดครับสวนกันหมัดต่อหมัดจึงมองไปที่ทั้งสองทีมทำสกอร์รวมกันไม่น้อยกว่าสามลูกแน่นอนครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ